ประธานรับมอบเด้อ หมูที่ได้ก่อสร้างห้างแปลงด้วยนะเข้ามาอันอบตสุรชัยสุรชัย
สมณเณร
อบตสุรชัย
ทางไว้ เผื่อจะได้เดินออกเข้า
ท่านนาย
โอเคขอบคุณครับ
อบต มาด้านหน้าเลยมาด้านหน้าเลยครับด้านทางด้าน
มาทางนี้เลยมาทางนี้นะเพราะว่าตรงนั้นมันสะดวกไปทางนี้ลูกไปทางนู้น
ด้านหน้ากุฏิหลวงพ่อนะครับ
มีใครเอกผู้ใหญ่ผู้ช่วย
พระธาตุเจดีย์นะครับ
อบตกำนันผู้ใหญ่มาหมดเลยผู้นำท้องถิ่น ถวายเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จากนี้ไปเราก็ถวายบริวารนะท่าน
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะได้กล่าวคำถวาย
เอาจากถ่ายสินข้างหลัง
องค์พระธาตุเจดีย์และพระพุทธรูปนะครับ ในระหว่างนี้ให้ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานพนมมือนะครับแล้วกล่าวนะโม พร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ยะเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยัง
มะยัง
เจติยัง
เจติยัง
พุทธปฏิมัง
พุทธปฏิมัง
พุทธาพุทธศาสนิกานัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธานุสติยา
พุทธานุสติยา
อุปาทา
อุปทา
นัฏฐายะ
นัฏฐายะ
เจวะ
เจวะ
อภิวาทนัฏฐายะ
อภิวาทนัฏฐายะ
จะสังคัสสะ
จะสังคัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
เจติยะ
เจติยะ
พุทธปฏิมายะ
พุทธปฏิมายะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
องค์พระธาตุเจดีย์
องค์พระธาตุเจดีย์
พระพุทธปฏิมานี้
พระพุทธปฏิมานี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่อันเกิดพุทธานุสติ และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
แก่การกราบไหว้
แก่การกราบไหว้
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ขอพระอานิสงส์
ขอพระอานิสงส์
แห่งการมอบถวาย
แห่งการมอบถวาย
องค์พระธาตุเจดีย์
องค์พระธาตุเจดีย์
และพระพุทธปฏิมานี้
และพระพุทธปฏิมานี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเท
ตลอิดกาลนานเทอญสาธุ
น ในการนี้นะครับ
เอ่อกล่าวคำถวายเสนาสนะด้วยเมื่อกี้มันต้องเสนาสนะจะ
เสนาสนะ
มันห่อเนี่ยกุฏิก็มีศาลาก็มีนะ เสนาสนะเลยนะมีกุฏิศาลาต้องใช้หมด ต้องถวายทีเดียวเลยเพราะว่าหน้าเกิดเราตายแล้ว
อ่ะชมด้านนอกนะครับเมื่อกี้กล่าวถวายพระธาตุเจดีย์เสร็จแล้ว
ต้องพูดยิ่งถึงความตายไว้นะ
แล้วก็จะถวายกุฏิด้วยทั้งกุฏิแล้วก็ศาลาด้วยนะครับ
เออ ถวายไปก่อน เมื่อกี้ก็ได้ลูกยัดเทบันเตแล้วก็เสนาสนะ
พาชมด้านนอกเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เห็นว่าด้านนอกเป็นไงบ้าง
เสนาสนะละ
เดี๋ยวพาแพน ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้
ขอ แก้ไขอีกรอบนะครับเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายเสนาสนะอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวกล่าวตามเลยนะครับ
ภูเขาธรรมชาตินกหนูปูปีกนะครับ แล้วก็ ลำธาร
นะ
นะ
นะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อันนี้พี่น้องชาวเขาชาว
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ดอยนะครับทั้งอายุมากอายุน้อยก็มาร่วม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ที่สำคัญแต่ละคนก็จะใส่ชุดท้องถิ่น นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อะระหะโตสัมมา
หลายคนอาจจะยังไม่เห็นพระธาตุเจดีย์
สัมพุทธัสสะอิมานิมะยังบันเต
นะครับที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวเราพาชม
อิมานิมะยังภันเต
นะครับ
เสนาสนานิ
เสนาสนา
เห็นไหมพระธาตุเจดีย์
สปะริวารานิ
นะครับที่เรากำลังทำพิธีถวาย
สปะริวารานิ
นะครับ
จตุทิสสะ
จตุทิสัสสะ
สวยงาม
ภิกขุสังฆัสสะ
นะครับ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาณาคตานะหัสสะ
นะ จะพาด
อนาคตานะหัสสะ
ูนะครับ
วารัญชนัตถายะ
คณะศรัทธาต่างๆนะครับพี่น้องชาวเขาชาวดอย
วารัญชนายะ
อิมัสมิงอาวาเส
อิมัสมิงอาวาเส
นิยาเทมะ
นะครับ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุ
อนุโมทนาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
ปฏิคันหาตุ
ตัวเล็กๆก็มานะครับ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อาหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยชนานา
ปิยชนานัง
คุณวันทองเห็นภาพชัดเจนไหม แต่บ่าวบ้านนามองไม่เห็นตอนนี้ เพราะว่าแสงมันจ้า รู้แต่ว่ายังไลฟ์สดอยู่นะครับ คงได้ยินภาพและเสียงเนาะ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ภาพด้วยนะครับ สาธุบุญนะครับ อันนี้ล้อมรอบ ภูเขาป่าไม้ธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ บ้านเรือนคนก็จะตั้งอยู่ตามที่เชิงเขาไหล่เขานะครับ เพราะมันไม่มีพื้นราบนะครับ อ่า เดี๋ยวแพนมาที่คณะครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้พระธาตุเจดีย์ที่เรากำลังทำพิธีถวายนะครับ อันนี้คือบ่าวบ้านนา
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุเอา ทำมือ
มือกล้องเข้ามาข้างในนะครับ ในระหว่างนี้
ยกขึ้นเลย
ประธานและเจ้าภาพหลักนะครับ ได้
อ่า
จับได้ช่วยกัน
ยก
เราจะ
จับอันถวาย
ได้ยก
ถวายนะครับ
ที่เหลือก็จับสายสิญจน์นั่นแหละนะ
สังฆทานนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นสองข้างครับอธิษฐานดีๆจะได้เข้าประเคน
อ่าให้ไป อ่านายกเอ่อยกขึ้นไปยกขึ้นไปยกยกยกขึ้นไป
อ่าจะทำพิธีท่อง กล่าวถวายแล้วก็จะ
ยกขึ้นมามาช่วยกันประเคนอันนี้เป็นดูแลการก่อสร้างตรงตรงนี้ประโยชน์
ยกถวาย นะครับ
อ่านะต่อไปนะ พอรับพอรับประเคนเลยพ่อคุณคน สาธุสาธุสาธุ อาจับไว้ก่อนนะจับไว้ก่อนนะยะเกบันเตสังโฆปชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำของพระเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าพระครูบริรักษ์บรมธาตุและคณะสงฆ์หลายทิศหลายทางหลายจังหวัดได้สร้างพระบรมเจดีย์ธาตุที่นี้และพร้อมกับเสนาสนะและพระพุทธรูปพระปฏิมากรตลอดถึงสิ่งใช้สอยต่างๆเพื่อประโยชน์ในพุทธศาสนาและมอบถวายไว้ให้แก่ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสเมยเนาะ ใช่ไหม เจ้าคณะอำเภอสเมยและท่านเจ้าคณะตำบลเป็นผู้ดูแลในท้องถิ่นรับผิดชอบในจังหวัดแม่ฮ่องสอนขออำนาจแห่งการ ปฏิบัติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่บูชานี้จงช่วยปกป้องพุทธศาสนาและพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ได้ดูแลพุทธศาสนาให้อยู่ดีมีสุขตลอดถึงญาติโยมทั้งหลายเดินทางไปมาด้วยปลอดภัยนะคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และก็ขอให้เป็นพลปัจจัยจนถึงนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญสาธุ สาธุ สาธุเอาวางลงอันนี้เอาปลกแล้ววางได้แล้วก็ต่อไปโยมเอาซองอะไรมาถวาย ดอกไม้อยู่ไหนดอกไม้ในสวยอ่ะอยู่ไหน เอาดอกไม้มา
เนาะ หลังจากถวายพิธี เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
อ่านะ
กล่าวคำถวาย
เอาซองซองถวายก่อนแล้วก็ของศรัทธานะเอา
พระธาตุเจดีย์และมอบพระธาตุเจดีย์ ให้แก่คณะสงฆ์นะครับรวมทั้ง
สังฆทานถวายเข้ามาถวายพระก่อนที่เหลือถวายเณรถวายชีเลยนะแล้วพอกล่าวคำถวาย
ญาติโยมนะครับเดี๋ยวพาแปลนดูแพนกล้องดูนะครับ
นั้นถวายสงฆ์เสร็จแล้ว
ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนะครับเยอะนะครับ
ส่วนป้ายป้ายมัดมือเนี่ยใครจะมัดมือเดี๋ยวจะแจกนะคุณมาให้มัดมัดมือถวายให้เป็นลมพอดี เดี๋ยวแจกให้คนละสองเส้น นะ
เดี๋ยวเดินไปไม่ได้คนนั่งเต็มหมดเลยนะครับ
อ่า
ชมภาพสวยๆนะครับสดๆบรรยากาศด้วยกัน
เออนะช่วยกัน
นะครับ นู่นศรัทธานะครับ
อ่าช่วยกันช่วยกันลูกอ่า
แล้วก็วันนี้
อ่าคุณเอาผู้ชายผู้ชายถวายพระพุทธพระธรรมสองอัน
บ่าววันนาและก็คณะจะได้ขึ้นไปภูเขาลูกนั้นนะครับ
อ่า
ไปทำบุญอยู่จุดนั้นอีกนะครับ
เอาซองมาด้วยเออ ออฟออฟซองสองซองเรือไปถวายพระพุทธพระธรรมด้วย
ก็เดินขึ้นก็ไม่ไกลนะครับประมาณเกือบสามร้อยเมตรนะครับ
ถวายพระ เอาเอาซอง
ประมาณนั้นนะ ก็เดินขึ้นภูเขานะครับ
โบอ่า อ่า
ก็สนุกเบาเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งปีที่แล้ว
ถวายพระพุทธพระธรรมด้วย
เคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ขากลับ ตอนกลางคืนหลับดี แซบ
เอาเนี่ยเอาถวายเนี่ยถวายเอาจริงเราต้องถวายพระพุทธพระธรรมก่อนก่อนที่จะถวายพระสงฆ์อ่านะ
เลย นอนแซบเลยพี่น้องเลย อันนี้คณะศรัทธาต่างๆที่มาร่วม
เอาซองใส่ด้วยซองถวายนะ
อ่าโยม
นะครับ
เจดีย์
โยมโยมออฟเอาซองทั้งหมดนะให้ให้พี่หนันบัวพรมน้ำส้มป่อยก่อนแล้วก็ไอถวายแล้วก็เข้าประเคน
ไป เอาซอง
ซึ่งในการนี้นะครับ
เยอะนะพี่น้องชาวเขาชาวดอยหมาก
ทาง
นะครับอันนี้น้องนักเรียน
พระบาทผาตั้งก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน
นะครับ
ถวายนะครับถวายพระพุทธเจ้าพระธรรม
พระครู อนุรักษ์ทัศนเขต หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสบเมย ได้เดินทางมาร่วม
ต่อไปถวายจตุปัจจัยเลยตามที่มี
ในพิธีด้วยนะครับ
อืมเห็นบ่าว
ช่วยกันนะอ้อม
แล้วก็จะมีเจ้ามือ
บ้านนาไหมเอ่ย
ของพระแยกไปใช่ไหมของพระเนี่ยแยกกันนะ
คือ จอโทรศัพท์มันเห็นแค่น้อยนึงนะมันมืดนะครับ
ไปดูให้ใครช่วยได้ช่วยเลยให้คนช่วยกันไป
แสงมันจ้านะครับ
นิมนต์นิมนต์พระสงฆ์รอบนอกนะครับหัน
ช่วยกันถวายพระข้างในก่อน
หันหน้าหันหน้าออก
อีกสักครู่หนึ่งเมื่อถวาย
หาศรัทธาชาวบ้านนะครับ ขอกราบนิมนต์นะครับที่อยู่นอกนอกเจดีย์นะครับเพื่อจะได้
จตุปัจจัยไทยธรรมแล้ว อันนี้คือพระธาตุเจดีย์นะครับ
สะดวกต่อการ
ที่เราทำพิธีถวายไปแล้วนะครับ
ถวายนะครับ หันหน้าออกนะครับ